โอเค วันนี้ได้เมล็ดกาแฟมาใหม่นะคะ ก็มา unbox ไปพร้อมๆกันเลย เวลา unbox อ่ะ ต้องเอาอันนี้ออกมานิดนึงนะ ถ้าเกิดเอาออกมาเยอะมันจะไปกรีดกับของได้ คือทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ แต่เราเคยกรีดแล้วของแตกไง เมล็ดกาแฟจากที่ไหนนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ อ่ะให้ทาย เมล็ดกาแฟจากที่ไหนนะ ทาดาดาม Milkman จาก Summer Coffee ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ เดี๋ยวมารอดูคอนเทนต์คอนใจกันได้เลยนะ มารอดูคอนเทนต์ว่าจะเอากาแฟจาก Summer Coffee The Summer Coffee ตัว Milkman ตัวเนี้ยมาทำเมนูอะไร โชว์เขาก่อน รอๆ คือแพคเกจจิ้งน่ารักเนาะ ดูดิ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ปิดมาด้วย เพราะว่าเคยไปอ่านเจอว่าแบบมีมดอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาตอมมาดม เพราะว่ากาแฟมันหอม <laughs> โอเค เดี๋ยวมารอดูคอนเทนต์คอนใจกันได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า